갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
สวัสดีตอนเช้าวันฝนพรำค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Mona จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเด็ดนะคะ ร้านนี้เปิดมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยคุณยายนะคะ ตอนนี้ลูกสาวพี่จอยดูแลอยู่นะคะ แล้วก็เป็นร้านที่ทานประจำค่ะ ปกติคือเมื่อก่อนอยู่แถวนี้นะคะ ก็จะขับรถมาทานทุกวันที่ว่างแล้วหรือว่าทุกวันที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตอนนี้ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นแล้ว แต่ก็คือยังแวะมาทานเรื่อยๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวพี่จอยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวจอยนะคะ หรือว่าร้านจอยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อยู่แถวแถวลำลูกกาปทุมธานีนะคะ อยู่บริเวณอบต.ลำสามแก้วนะคะ เราจะขับรถเข้ามาทางตลาดนานาเจริญนะคะ ตามมากันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ก็ขับรถเข้ามาตรงตลาดเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปทะลุตรงด้านหลังของตลาดนะคะ ที่เชื่อมต่อกับอบต.ลำสามแก้วนะคะ พอถึงตรงตลาดแล้วนะคะ ก็เลี้ยวขวาค่ะ วันนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ เดี๋ยวเรารอเลี้ยวขวาก่อนนะคะ จากตรงนี้ก็จะขับรถไปอีกไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ถนนที่นี่จะเป็นเลนสวนนะคะ ต้องขับรถระมัดระวังนิดนึงนะคะ อีกด้านหนึ่งด้านขวามือจะเป็นบ้านฟ้ากรีนพาร์คนะคะ หมู่บ้านบ้านฟ้ากรีนพาร์ค ส่วนทางซ้ายมือบางที่ก็ยังไม่มีบ้านคนนะคะ ยังค่อนข้างที่จะเป็นทุ่งนาหรือว่าที่รกร้างอยู่นะคะ ตรงนี้ความเจริญยังไม่เข้ามาเท่าไหร่นะคะ แต่บ้านแต่ละหลังนี่คือใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตลาดนานาเจริญนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะ ร้านของพี่จอยอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวเราจะชิดขวาไว้นะคะ จอดรถต้องจอดนี่ค่ะถึงละ แล้วก็ต้องจอดรถแอบแอบชิดริมกำแพงหน่อยนะคะ เมื่อก่อนหาที่จอดรถยากมาก เดี๋ยวลงลงจากรถนะคะ เข้ามากันเลยค่ะ ขอฝากร่มไว้ก่อนนะคะ ก่อนเขาขายตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ขยายพื้นที่ ก็ด้านหน้าจะเป็นลูกชิ้นทอดเกี๊ยวทอดนะคะ ไม้ละสิบบาทค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าไม่ทอดเราก็สามารถสั่งเขาย่างได้นะคะ ร้านนี้ลูกชิ้นอร่อยค่ะ
ลูกชิ้นแดงคือลูกชิ้นไหนวะเนี่ยเหร
อ่า
อย่างใช่ไหม
เอากี่ไม้ดีอย่างละสองไหม
เอา ใช่ค่ะไอ้กลมๆนั่นน่ะ
โอเคอันนั้นสองแล้วก็แดงสอง
สั่งลูกชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทานก๋วยเตี๋ยวด้านในกันนะคะ มีข้ามสะพานมานิดนึงค่ะ เมื่อก่อนเป็นบ่อปลาเล็กๆนะคะ แต่ตอนนี้เขาขยายร้านเข้ามาในบ่อนะคะ ทำให้ร้านกว้างขึ้นนะคะ วันนี้เรามาแต่เช้าเลยนะคะ คนก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าสายกว่านี้อีกหน่อยค่ะ คนจะเต็มร้านเลยนะคะ หาที่นั่งค่อนข้างยาก เมนูของร้านก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ เลือกได้ทั้งลูกชิ้นหมูสดหมูเปื่อยนะคะ แล้วก็มีพวกตับพวกม้ามด้วยนะคะ อันนี้เราสั่งมาแล้วค่ะ เป็นหมี่นะคะ หมี่เนื้อเปื่อย หมี่แล้วก็เส้นใหญ่เนื้อเปื่อยนะคะ รสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่นี่น้ำเข้มข้นมากค่ะ
อันไหนคือเนื้อเปื่อย
โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
อันนี้
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ
ก็ไม่รู้
ใส่แค่
อันนี้แหละ
น้ำส้มอย่างเดียวนะคะ
ที่แรก
ถ้าใครชอบเปรี้ยว
ไปวัดภาษี ถ้าอากาศไม่เป็นใจไปวัดเดียวถ้าอากาศ
เราก็ใส่น้ำส้มน้ำส้มนิดเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ใส่พริก อ่า อันนี้มาแล้วค่ะ เกี๊ยวทอดแล้วก็ลูกชิ้นที่เราสั่งไปนะคะ ลูกชิ้นสี่ไม้เนาะ แล้วก็มีเกี๊ยวทอด แต่ขอบอกไว้เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ น้ำ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มของเกี๊ยว แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ จะเผ็ดมากนะคะ เขาไม่มีน้ำจิ้มแบบเด็กให้ด้วยนะคะ ร้านนี้ ที่นี่ก็จะมีบริการผักนี่ต้องตักทานเองนะคะ ตรงที่เห็นก็คือ คิว อาร์ Code สำหรับจ่ายตังค์นะคะ เราจ่ายตังค์ได้ตรง คิว อาร์ Code ที่อยู่ติดกับเสานะคะ
ที่นั่นไม่ใช่เหรอ
ทานอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ค่าเสียหายก๋วยเตี๋ยวสี่ชามนะคะ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีน้ำดื่มขวดละสิบบาทนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวอีกยี่สิบบาทค่ะ เป็นของร้านพี่จอยนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าเกี๊ยวค่าลูกชิ้นอีกหกสิบบาทค่ะ เป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ครั้งนี้ อิ่มกันจนจุกเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าอยากทานก๋วยเตี๋ยวเชิญได้ที่ร้านพี่จอยเลยนะคะ ก็ในวงในเขาก็มีนะคะ ร้านพี่จอยได้ สี่จุดห้า ดาวนะคะ นี่เป็น อีกด้านหนึ่งของร้านนะคะ ด้านด้านนี้ด้านหน้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ Mona ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ